สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ มาดูกันว่าสัปดาห์ที่ 6-12 มิถุนายน 2564 ดวงดีของคนเกิดวันอังคารคือเรื่องอะไรนะครับ เชิญคุณกันครับ
โอ้ยทำไมวันนี้หยิบได้แต่ไพ่ถ้วยนะนี่ก็สมใจอยากนะคะคนเกิดวันอังคารดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะใครเป็นโสดก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนมาขอความรักมาจีบหรือแม้กระทั่งมาขอแต่งงานก็ได้นะคะส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นชื่นใจมีความสุขกันนะคะเข้าอกเข้าใจกันให้ความช่วยเหลือร่วมมือกัน take care กันอย่างดีส่วนในเรื่องการค่ะส่วนในเรื่องการงานนี่ก็คือได้รับความช่วยเหลือได้รับการประสานงานหรือคุณอาจจะได้พบคนเก่งๆที่มาร่วมงานมาช่วยงานของคุณให้มันสำเร็จลุล่วงไปนะคะคือต่างคนต่างเก่งแล้วก็มาช่วยกันทำงานงานมันก็จะเจริญเติบโตงอกงามเมื่องานดีแล้วเงินก็ย่อมดีไปด้วยนะคะอาจจะหมายถึงได้รับของฝากของขวัญอาจจะรูปแบบของเงินของกินของใช้ของอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณพึงพออกพอใจสุขภาพยืนกันคุยกันรักกันสักขนาดนี้มันย่อมมีความสุขใช่ไหมคะคนมีความสุขสุขภาพย่อมดีค่ะทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพใจดังนั้นสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะอาทิตย์หน้าช่วงวันที่6ถึงวันที่12มิถุนายนของคุณเนี่ยถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ดีนะคะได้รับความร่วมมือเรื่องการงานการเงินความรักล้วนแต่สมหวังค่ะดีใจด้วยนะคะ
ดีจังครับ ดีดี เยี่ยมเลยคนเกิดวันอังคารน่าอิจฉามากเลย อยากย้ายมาเกิดวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ
อยากย้ายวันเกิด
แล้วดวงร้ายหรือเรื่องที่คนเกิดวันอังคารต้องระมัดระวังนะครับ คือเรื่องอะไรคุณรู้ก่อนคุณจะได้ป้องกันไว้นะครับ
ค่ะ
โอ้โห จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะ แต่มันด้านมาเกิดในดวงร้ายนะครับ ก็ น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ถ้าคุณกำลัง อยากจะออกไปข้างนอกอะนะ สัปดาห์นี้ไม่ควรเลยนะครับ พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกัน ถ้าไม่จำเป็น หรือถ้าจำเป็นก็ออกไปด้วยความระมัดระวังรอบคอบ เช่นเดียวกับท่านอื่นๆนะครับ สงสัย ทุกวันเกิด <laughs> ถ้าเปิดออกมาอาจจะเจอเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ไพ่ไม่ค่อยเชียร์ให้เดินทางสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเนาะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ แต่ รัฐบาลก็พยายามเร่งที่จะหรือหน่วยงานของสาธารณสุขนะครับพยายามที่จะฉีดวัคซีนให้กับคนทั่วประเทศให้ได้นะครับใกล้วันที่7เข้ามาละเราน่าจะปูพรม แล้วก็คงมีวัคซีนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็แต่ตอนนี้เราก็อย่าชะล่าใจถึงแม้ฉีดแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับก็คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ถ้าไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องออกไปก็ไปด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับ อาจจะหมายถึงเรื่องของเด็กๆด้วยก็ได้นะครับ อาจจะมีปัญหานะครับถ้าบ้านของคุณนะครับมีบุตรหลานมีเด็กที่ซนๆน่ารักน่ารักนะครับ ระวังหน่อยละกันนะครับเขาอาจจะ มีปัญหาอะไรได้ที่ทำให้คุณเดือดร้อนแหละนะครับงั้นก็ใส่ใจดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่มันเป็นโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ คุณอาจจะนึกไม่ถึงนะครับแต่ว่า มันก็ต้องเป็นอะไรที่ ระวังหน่อยดูท่าทางมันเหมือนจะดูดีนะฮะแต่ขอให้คุณมีความรอบคอบแล้วก็ระวังนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ อาจจะ มีแนวโน้มนะครับนำไปสู่ปัญหาที่ตามมาได้งั้น ระมัดระวังนะเรื่องเหล่านี้นะครับเด็กเด็กในบ้านนะครับการออกไปข้างนอกหรือโอกาสอะไรใหม่ๆที่มันปรากฏเข้ามานะครับสัปดาห์นี้คุณ รอบคอบระมัดระวังกับมันหน่อยละกันผมไม่สามารถระบุได้ชัดเจนหรอกว่ามันคือเรื่องอะไรนะฮะแต่มันเป็นแนวโน้มที่มันถึงเป็นการเริ่มต้นเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง อาจจะต้องไป apply กับแต่ละท่านนะครับที่เกิดวันอังคารว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาไหมอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ถ้ามันมีขอให้ ระวังนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเอ๊ะมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนุกหรือน่าสดใสนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ การเล่นสนุกหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเรื่องสนุกสนานซึ่งปกติมันน่าจะเป็นเรื่องดีแต่สัปดาห์นี้คุณต้องระวังนะครับอาจจะเป็นอะไรที่การออกไป เนี่ยออกแดดมากๆตากแดดมากๆปกติช่วงนี้เขาก็เชียร์กันนะว่ามันให้วิตามินดีนะครับสัปดาห์นี้ อย่าให้มันมากเกินไปแล้วกันผมก็ยังเชื่อว่ามันดีนะครับแต่ให้อย่าเยอะไปมันอาจจะแดดร้อนนะครับแล้วช่วงนี้แดดร้อนจริงๆนะครับแดดอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้คนที่เกิดวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้เลี่ยงได้เลี่ยงหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรคนเกิดวันอังคารว่าอะไรนะครับเตรียมรับพรได้เลยนะครับ ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนะครับ มีความมุ่งมั่น มีความเข้มแข็งนะครับ มีความอดทน หนักเอาเบาสู้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเจอภาระอะไรที่หนักหน่วงนะครับ ขอให้คุณสามารถตั้งรับกับมัน แล้วก็สามารถแบกรับ เผชิญกับปัญหาต่างๆ หรือเรื่องภาระกิจหนักๆได้อย่างสบายนะครับ และขอให้ทำได้สำเร็จและมีโชคดีนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะครับ